วันนี้น้องบีมจะมาซื้อขนมกระดาษนะครับ
นี่
สีสีไหนอ่านดูว่ามีรสอะไรบ้างไหนอ่ะมีรสอะไรบ้างสีสี
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อันนี้เป็นกลิ่น กลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นพีช
อ่า
กลิ่น ทุตตี้ฟุตตี้สีฟ้า อันนี้กลิ่นแอปเปิลเขียว
อ่ะน้องบีมน้องบีมน้องบีมเอารสอะไรครบแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่บีนะคะจะมารีวิวขนม อ่าขนมกระดาษนะคะ ตัวนี้มีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะมารีวิวนะคะ ถ้ามองโดยเผินๆแล้วแพ็กเกจซองนะคะ จะเหมือนคล้ายๆพวกกระดาษทิชชู่นะคะ ถ้าน้องๆบางคนไม่รู้ก็จะไม่ได้สนใจนะคะ ว่าอันนี้คือขนมนะคะ ขนมกระดาษ ตาคูสเลอร์นะคะ ตัวนี้ซื้อที่เซเว่นนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาท ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ มีหลายกลิ่นหลายรสชาตินะคะ แต่ตัวนี้แม่บีลองหยิบกลิ่นแอปเปิลเขียวมาดูนะคะ ยังไม่เคยลองทานเหมือนกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองเราลองมาดูกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นแบบไหนนะคะ อ่า อันนี้ อ่า ขนมกระดาษ ก็จะคล้ายๆกระดาษนะคะ นี่ ลักษณะแบนๆ ลื่นๆ ส่วนรสชาตินี่ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหมนะคะ อืม กัดมาก็คล้ายๆกระดาษเหมือนกันนะคะ ก็มีกลิ่นแอปเปิ้ลเขียวนิดๆ รสชาติก็ออกหวานนิดๆ จืดๆ นิดๆ ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ ถ้าเด็กๆกินก็คิดว่าน่าจะไม่ค่อยโดนเหมือนพวกช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวรอน้องบีมกลับมาจากโรงเรียนลองให้น้องบีมเขากินอีกทีนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ยังไง ถ้าน้องๆหรือเพื่อนๆชอบคลิปของน้องบีมกับแม่บีนะคะ ยังไงช่วยกดติดตามด้วยนะคะใน YouTube นะคะ เราจะมีการปล่อยคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ รีวิว ของเล่นของใช้หรือว่ารีวิวสถานที่เที่ยวต่างๆนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ จะรีวิวให้นะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
น้องบีมลองชิมดิเป็นไงรสชาติเป็นไงชิม
ขนมกระดาษนี่ ว้าว
กินเปล่าหนูกินเปล่า
เนี่ย
บีมเนี่ยกินให้ป๋าดูเออกินให้ป๋าดูดิว่าอร่อยไหม มานี่ก้อนมานี่ก้อนมากินก้อนแล้วมากินให้ป๋าดูก้อน
กินช้อนเนี่ยมาดู ขนมกระดาษ
โหมีกินแอปเปิลด้วยอ่ะ
โอ้โหหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากินในนี้อยู่อยู่ในปากหอมไหม
เหมือนอยู่ อร่อยไหมครับ โอ้โห
บอกด้วยรสชาติเป็นไงเป็นไงน้องบีมรสชาติเป็นไง อ่ะเดี๋ยวก็รู้นะรสชาติเป็นไงแล้วน้องบีมกินแล้ว ส่งแล้วไม่กินแล้ว กินไหมเอาไปนั่งกับแม่ไปนั่งกับแม่ น้องบีมไม่กินนะครับสรุป ไม่อร่อยส่งให้น้องบีมวิ่งหนี ไม่เอาป้อนแม่ป้อนแม่ให้แม่กิน น้องบีมไม่กิน น้องบีมไม่กินไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือ สามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องบีม และกดรูปกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่น้องบีมลงคลิปใหม่ อย่าลืมกดกันนะคะ